นี่เขาให้ไปนอนโรงแรม
จอดอยู่ตรงนั้นแหละ จอดอยู่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ คุณชายกำลังจะมา
แล้วลงถึงไหน
มันของใบ
ก็จะไปลงสิริวัฒน์
เอาไข่ออกแล้วจะได้ลอยเอา โอ้ย เราที่ไหนก็ไทยก็กินที่กันเลย ได้ได้ได้
ครับรับเสร็จแล้วเข้าบ้านนะครับก็ไปบอกกันต่อเพื่อนมานะครับว่าขณะนี้ ค่ายนะครับดาราของค่าย AF นะครับโดยทูมิวสิกนะครับพามาและที่สำคัญครับน้องนักข่าว พี เอ็น เอ็น นะครับเป็นผู้พามานะครับตรงนี้จึงทำให้พวกเราได้นะครับท่าน
รับแล้วรับแล้วนะครับตัดเองนะครับแล้วก็เราของคนข้างในมาด้วยนะ
เอาอะไรเอาอะไร
เอาน้ำเอาข้าวเอาพริกด้วย
โอ้โหทำนี่เหรอไหนไหนต้องทำอยู่ไหนเอาอยู่อยู่เหรออยู่บน
ห้องนะโอ้โหแล้วไม่มีนมด้วยเหรออันนมอ่าแหมน่ารักมาก ครับ
ข้าวเหนียวยังร้อนๆอยู่เลยนะครับข้าวเหนียวยังร้อนๆอยู่เลยเอาไปแล้วก็กินเลยเนาะ
ป้าสิฮะ น้ำน้ำน้ำโอเคให้หมดเลย ครับครับผม
วางให้เห็นระดับน้ำเลย
ไว้ก่อนพี่อย่าลืมทวงซิมเดี๋ยวผมลืมให้ นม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 
เฮ้ยด้านหลังถึงแล้ว
ถึงหมดแล้วพี่เกงในแฉะ
เฮ้ยไม่ถึงเนี่ย
ครับ ใครไม่ได้ครับมาเลยครับเหลือคนเดียวครับคนเดียว อีกคนนึงครับมาเลยครับเดินมาเลยครับเหลืออีกคนนึงครับ เนี่ยเหลือพี่คนหลังเนี่ยกางเกงแดงคนหนึ่งกางเกงแดงคนหนึ่งมาเลยจ้ามาเลยเพิ่งเตินเพิ่งเติน เพิ่งเตินเพิ่งเติน
จะได้ตาย ทำไม
ว่าตอนนี้เนี่ยเขายังไม่มีไอเอ็มโบเขามีแดดน้ำจุลินทรีย์ก็มาที่ตามจุดเมื่อวานก็เทไปรถหนึ่งดีขึ้น มันไม่มีให้อ่ะโทรไปหนึ่งสี่ตัวแล้วกดห้า
ไปไหนแล้วคะ
แจกครับ
คนสวยหนูอ่ะ
คนสวยหนูก็แย่ไปแล้วอะค่ะตอนนี้ขี้เหร่หมดแล้วทุกคน
เดี๋ยวเราก็ไป
อะไรครับ
ยังค่ะหลานสามคนค่ะ สามคนยังไม่ได้ยังไม่ได้นมได้
เนี่ยเขาแจกอยู่เลย
ไม่เอา
ไม่เอา
เ
แจกให้ก็ไม่เอาอีกเล่นตัว
เมื่อกี้มีคนบอกว่ามีนมสดไม่มีอาหารหมาด้วยนะ
ไม่มีไม่มีเลย
เนี่ยคนก่อนเราว่าเอามา
หมอไม่อยากขึ้นเหรอ
นะครับ ได้นมไปขอเลยนะครับนมนะครับมีนมอะไรอ่ะผมก็ไม่รู้นมเมจิมั้ง นะครับไปรับเลยครับข้าวเหนียวหมูเส้นอร่อยอร่อยนะจ๊ะนะครับจะหมดแล้วนะครับรอบนี้รอบสุดท้ายนะจ๊ะจะมาอีกทีหนึ่งนะครับพรุ่งนี้สกมาทุกวันนะครับมาละพันต่อได้ไหน ไปแล้ว เอาไปแล้วตอนนี้น้อยเฉยไม่ได้หมดเลยนะ อ๋อนึกว่าเปิดแล้วเชิญนะครับพี่น้องชาวพิจิตรด้วยนะครับขณะนี้นะครับ ดาราจากค่าย เอ เอส นะครับทรูมิวสิกพามานักข่าวทีเอ็นจะได้เข้ามาเลยนะ
ขอตังค์เลย
หมดหรือยังครับ
ป้า น่ากินเหรอ
บาทโทรได้เยอะเลยนะครับเพราะโทรนาทีละห้าสิบสตางค์เท่านั้นเองนะครับไปรับได้เลยนะครับแล้วก็มีข้าวเหนียวนะครับมีนมให้ด้วยนะครับมีน้ำดื่มให้ด้วยนะจ๊ะ ครับวันนี้ค่ายดารานะครับจาก AF นะครับค่าย AF โดยครูมิวสิกนะครับพามานะครับแล้วก็มีซินโทรศัพท์ฝั่งนี้มีตังค์ซื้อไม่ไม่อยากแล้วก็กินบ้างไหมคืออะไรครับท่านที่อยู่นะครับมาเลยจ้ามาด้านในด้านหน้าด้านข้างด้านหลังไม่ได้จะมาดูศิลปินสาวศิลปิน AF นะครับดารา AF วันนี้ครูมิวสิกพามานักข่าวทีมคนของบริการมาเพื่อนเพื่อนพามามาที่จ้า ก็จากเก้าสิบบาท ข้าวเหนียวมีนมมีกระมัง ครับ จะมาได้น้องไม่มีนมนะ ครับน้ำมาหมดหรือยัง เชิญนะครับพี่น้องนะครับพี่น้องชาววัดเกาะนะครับขณะนี้
แล้ว
โอเค
กับข้างหลังน่ะตัวเองแข้งหลังยังข้าวแจกหมดยัง
หมดแล้วอ่ะหมดแล้วข้าวแจกหมดแล้ว
หมดแล้วนะ ข้าวห่อก็แจกแล้วนะ
เดี๋ยวติดไว้หน้าออฟฟิศเลยห้ามเข้า
เออยอม
แหมทหารชอบนะมีเพื่อนนั่งอยู่ข้างบนนะคะ
ค่ะ
เอ่ออ่ะก็ได้เห็นกันไปแล้วนะไหนไหนไหนคชาอยู่ไหนเมื่อกี้เห็นไหมล่ะคะคชาใช่ใส่แว่นแล้วก็เสื้อแขนยาวมาค่ะ
อือหือ คนซ้ายคนซ้ายขาว ใช่
นะคะ
คชาอยู่ในรถแต่พระแพงมันอยู่ข้างนอก
งงมากนะจ๊ะจุดนี้
พระแพงก็ถึกอยู่แล้วเออ
พระแพงนี่หอกทั้งเดินลงข้างล่างเห็นส้มตรงส้มตำพระแพงเอาหมด
ตำกินหมดจ้ะ
นี่นะคะ
ค่ะ
แต่ไปนั่งกับพี่ทหารเมื่อกี้อีกนะคะ แล้วผู้ชายไม่อยู่ไหนอะจ๊ะ
อ่า
คนเห็นไกลๆคิดว่าพระแพงเนี่ยเป็นผู้ชาย
เออ
นะคะอ่ะก็เป็นของ AF นะคะ อันนี้ที่แบบว่าไปร่วมบริจาคของกันก็
ค่ะ อือหือ
ค่ะ
แรกๆอาจจะมีใส่ถุงใส่ถุงให้นะคะ
ถุงยังดีอยู่ไงเริ่มหมด
ใช่ค่ะ แล้วก็หลังๆเนี่ยถุงหมดก็จะให้เป็นแบบว่าน้ำสักขวดสองขวดขนมอะไรเงี้ยอ่ะก็ให้ให้กันไปนะคะก็แบ่งๆกันแล้วกันค่ะคนไหนที่ได้แล้วนะคะ
มีอะไรเหลือก็ให้แล้ว ใช่
ก็แบ่งให้กับคนอื่นบ้าง
ใช
อย่าเดิ่นวนหลายรอบนะคะ เดี๋ยวข้างหลังจะไม่ได้นะจ๊ะ
อ่า
อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักเบรกกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้า
ค่ะ